รีวิวฟิล์มกรองแสงติดร,รถยนต์ 3M Ceramic Absorbt ใหม่ล่าสุดกับรถชาวาลเฮซิกไม่ว่าแดดเมืองไทยจะแรงแค่ไหนคันนี้ก็ไม่สถานความร้อนเพราะมีฟิล์มกรองแสง 3M Ceramic Absorbt ป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์และรังสี UV ที่เป็นอันตรายต่อผู้โดยสารและเฟอร์นิเจอร์ในรถเข้มนอกสว่างในเซรามิกแท้บไม่มีโลหะผสมรอบคันเลือกใช้ a b s o ุ b t a f 1 5ความเข้ม60-70%ให้ความเป็นส่วนตัวสูงมองจากด้านนอกเข้ม ด้านในยังคงให้ทัศนวิสัยสบายตาแผ่นหน้าเลือกใช้เบอร์ Absolute AS35 ความเข้ม40%กันแดดได้เยี่ยมลดแสงสะท้อนขับกลางวันสบายตากลางคืนก็ยังชัดเคลียร์สลูปเลือกใช้เป็น Absolute AS05 ลดความร้อนจากแสงแดดที่มาจากด้านบนทําให้ห้องโดยสารเย็นไม่ร้อนไม่อบอีกต่อไปฟปีมกองแสงนาโนซามิกแท้ไม่ผสมโลหะ ไม่รบกวนสัญญาณ GPS, e c p a r s และสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ด้วยประสิทธิภาพของฟิล์มกันร้อนได้เป็นอย่างดีจะช่วยลดภาร้าการทำงานของแอร์ภายในรถช่วยประหยัดพลังงานและช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบปรับอากาศและอุปกรณ์ภายในรถหากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่ m a r v i Max Audio จังหวัดขอนแก่นเราคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิล์มกองแสงรถยนต์มายาวนานกว่า50ปี